ทำไว้แค่นั้นเอง
เดี๋ยวนั่งรออาเบลแป๊บนึงนะเดี๋ยวเบลเอาตังค์ก่อนนะลูกนะ ทำก็ไม่ได้ทำด้วยต้องมานั่งเลี้ยงมึงอีก ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับสำหรับในรางวัลนะครับ
ขอบคุณครับ อย่าสั่นนะครับถ้าสั่นปุ๊บนี่เข้าเนื้อปั๊บเลยนะครับ ขอบคุณครับ บีเอ็ม ลูก ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ได้ครับขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับสำหรับรางวัลนะครับขอบคุณขอเวลานิดนึงครับพี่น้อง
ขอบคุณครับ ขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณแม่ทำตานะครับ
ดีครับขอบคุณครับ ชื่นใจชื่นใจวันนี้เงินสะพัดดีจังเลยชื่นใจ ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ด้วยนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ นะครับไอ้หนูมาเอาตังค์ก่อนพ่อมึงรวยแล้วไง
บีเอ็มมาเร็วรับรางวัลก่อนเร็ว
ตังค์ไม่เอาด้วยเอาแต่ของเล่นมาเอาตังค์ก่อนลูก
ขอบคุณครับ
ได้ครับคุณยายครับได้ครับ
ขอบคุณนะครับขอลากันสักนิดหนึ่งนะครับ
ขอบคุณนะครับ
สำหรับคืนนี้ก็เป็นหน้าที่ของสอนราม และก็คืนวันพรุ่งนี้เป็นหน้าที่ของทีมงานออสโฟเอส
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ
และ27ก็เป็นหน้าที่ของไผ่พงศธรนะครับ28ลิเกวัฒนานันท์29อดิเทพฟ้ารุ่งครับพี่น้อง
สวัสดี
งานยังดำเนินต่อไปถึงคืนวันที่29นะครับ ขอบคุณนะครับรางวัลนะครับที่ มอบให้กับพระเอกสอนรามนะครับน้องบีเอ็มและก็น้องเบล
ขอบคุณครับขอบคุณคุณยายด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณทุกความรักทุกความเมตตานะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณที่ รักพวกเราทีมงานสอนรามน้ำเพชร
ขอบคุณครับ
ว่าไงลูก
เดี๋ยวด้านหน้าเวทีนู้นด้วย
น้องเบลขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
เบลหน้าเวที
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณพี่สาวนะครับ
ขอลากันสักนิดหนึ่งครับ ขอบคุณความรักนะครับที่ มอบให้นะครับกับพระเอกผู้นำทีมงาน ตอนนี้เพลงสอนพระรามของเราก็ เลย6 ล้านวิวไปแล้วนะครับพี่น้องขอบคุณทุกท่าน
ขอบคุณครับ
ที่ ช่วยกันสนับสนุนนะครับ และก็ฝากอีกรายการหนึ่งนะครับดำดงฟีเวอร์เลยต้องมาเจอกับตัวแม่
ไหว้สาว
ดำดงประทะแม่แก้วนาม้านะครับงานจัดขึ้น
บีเอ็ม บีเอ็มมานี่
ที่อยุธยาซิตี้ฮอลล์นะครับพี่น้องหรือว่าโรตัส
รับรางวัล มาเร็วครับเร็ว
นี่ไปรับรางวัลจากสาวก่อน
อยุธยา 16 มิถุนายนนะครับพี่น้อง
เอา จะรับแต่ผู้ชายอย่างเดียวเลยไง ผู้หญิงเอามาให้ก็ไปรับก่อน
ขอบคุณพี่อ๋องนะครับ
ทำไมไม่กล้ารับจากเขาอ่ะ
มานี่ก่อนมานี่ก่อนมาหาคุณยายก่อน
จะไปเขินอะไรเขาเอารางวัลมาให้
ขอบคุณครับมาหาคุณยายด้วยนี่เร็วๆนะ
เห็นผู้หญิงไม่ได้เขินไม่เหมือนพ่อมึงเลยพวดเข้าหาเลย พวดเข้าหาไปรับรางวัล นี่เร็วพี่เขายืนรอนานแล้วเดี๋ยวมาเอาตังค์เขาหน่อยลูกมารับรางวัลหน่อยเดี๋ยวเขาเสียใจ นิดนึงนิดนึงนี่อาเบลอยู่ด้วย
ไม่เอา
ทำไมไม่เอาล่ะเป็นอะไรล่ะ เป็นอะไร
ขอบคุณครับ
พ่อ
ทำไม
มึงรวยแล้วไง
อะไรนะ
มันบอกกับผมว่าพ่อมึงรวยแล้วหรือไง ย้อนยอก เหนื่อยใจนี่พ่อกับแม่มันได้กันที่สวนสนุกก็ไม่รู้นะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ขอบคุณนะครับ
ช่อดอกไม้แล้วก็รางวัลนะครับ
โอ้ย
น้องแบงค์รับรางวัลริมนู้นด้วยครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
น้องบีเอ็มเหรอ
ดีครับ
นะครับ โอ้ไม่เอาไม่เอา เออ
ครับ
ไม่เอาไม่เอาใส่หัวแล้วเฮ้ย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ นี่ครับโอ้โหขอบคุณนะครับชื่นใจครับชื่นใจขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณแม่นะครับ
เอาเร็วๆเดี๋ยวเอาเบลอยู่ด้วยเอาเบลอยู่ด้วยมานิดนึงนิดนึง
ปิดตาเอาปิดตาไป
นิดนึงปิดตาปิดตาก็ได้ปิด
ขอบคุณครับ
หนูมันไม่เอา ฝากได้ไหมฝากได้ไหมเดี๋ยวเอาเบลเอาไปให้มันได้ไหมเอาไหมเอาเนี่ยขอบคุณนะ คือ อาจจะต้องทำยังไงที่ถูกใจมึงอะ เอาไงลูก อันนี้หนึ่ง
ไม่เอา
นิดนึงนิดเดียวนิดเดียว
ไม่เอาเอาไปทิ้งเลย
ไม่ได้ทิ้งไม่ได้ขอให้เขาน่ารักเขาน่ารักเดี๋ยวเบลเก็บมาให้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ปวดหัว
อันนี้ให้ใครลูก ให้
ให้พี่
เนี่ยเบล
มาเร็วบีเอ็ม
โอเค กูเอาเอง กูเอาเอง บ้านกูไม่มีตังค์กูเอา
พ่อมึงรวยไง
ก็เพราะว่าพ่อไม่รวยไงเลยเอา เขาให้อาเบลมาแล้วอาเบลเอาเองโอเคนะ โอเคไหม ทำอะไรก็ไม่ถูกใจมึง ถวายบังคมพระเจ้าข้าฝ่าบาท
เจริญสุขเถอะ
รู้สึกเหนื่อยใจเหลือเกินที่ต้องมานั่งเลี้ยงลิงเนี่ย
ลิงที่ไหนแล้วคน
คน
สรุปแล้วพ่อรวยจริงป่ะเบล
พ่อไม่รวย
ข้าพเจ้าสอนสิงห์
พระเจ้าค่ะ
สายเลือดของเสด็จพ่อเทพรังสรรค์และเสด็จแม่พิมณี มีพระเชษฐาให้นามว่าเสด็จพี่สุภสิทธิ์
พระเจ้าค่ะ
ทุกวันนี้เนี่ย กลุ้มใจจังเลย
เรื่องอะไรนะฟาบาท
ก็เรื่องเสด็จพี่สุภสิทธิ์นะสิเพราะว่าอีกไม่นานนะเสด็จพี่จะต้องขึ้นครองราชย์สืบต่อจากเสด็จพ่อเทพรังสรรค์ และพระมหากษัตริย์ที่เขาปกครองแผ่นดินน่ะต้องเก่งเรื่องเพลงดาบเพลงทวน
พระเจ้าค่ะ
เสด็จพี่สุภสิทธิ์น่ะเคยสนใจที่จะซ้อมเพลงดาบเพลงทวนซะที่ไหนวันๆเอาแต่นั่งแต่งหน้าทาปากทาเล็บทำตัวกระตุ้งกระติ้งแบบนี้เราเกรงว่าถ้าเสด็จพี่ได้ขึ้นครองราชย์ทหารน้อยใหญ่จะไม่เคารพนับถือเสด็จพี่สุภสิทธิ์
ขอเดชะฝ่าบาททุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นฝ่าบาทไม่ต้องโทษใครเลยต้องโทษตัวพระองค์ท่านเอง
จะมาโทษเราได้ยังไง
อ้าวก็ฝ่าบาทเป็นคนไปคัดเลือกทหารที่จะมาเป็นพระเลี้ยงดูแลองค์สุภสิทธิ์แต่ฝ่าบาทไปเอาไอ้เปียกมาดูแลไอ้เปียกเนี่ยมันตัวกระตุ้งกระติ้งเลย
นี่พอพูดถึงไอ้เปียกแล้วยังเจ็บใจไม่หาย เราอุตส่าห์ไปคัดเลือกทหารด้วยตัวเองเห็นว่าไอ้เปียกเนี่ยมันฝีมือดีนะทั้งเพลงดาบเพลงทวนตั้งใจจะให้มาเป็นทหารคู่ใจเสด็จพี่สุภสิทธิ์ฝึกสอนเพลงดาบเพลงทวนให้กับเสด็จพี่แต่ที่ไหนได้ไอ้เปียกนี่เป็นไปเยอะกว่าเสด็จพี่สุภสิทธิ์อีก
ไม่ได้นะผู้เจ้าข้าปล่อยไว้อย่างนี้
พากันเลอะเทอะไปใหญ่แล้วเนี่ย
เสียคนแน่องค์สุภสิทธิ์เนี่ยเพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องไปตักเตือนด้วยความหวังดีของกระหม่อมมหาดเล็กสอนราม
นั่น ชื่ออะไรนะ
เขาเนี่ยชื่อสอนราม
เนี่ยชื่อสอนราม
ครับ
นี่สอนราม
นี่สอนรามชื่ออะไรลูก ชื่ออะไรชื่ออะไร
ยังไม่เจอเพียว
ชื่ออะไร ฮะ
ชื่ออะไรนะขออีกรอบชัดๆชื่ออะไรนะ
กระจนเพียว
มันชื่อไอ้มังกะโจเพียว ชื่อมังกะโจเพียวพ่อชื่ออะไรมีพ่อไหมพ่อชื่ออะไร
นั่นนะ
ชื่อ อายา
ฮะ พ่อชื่ออะไรนะ
ช่างแม่งเหอะ นัดอีกอย่างมันก็พูดอีกอย่างพ่อชื่ออะไร
มังกรายอ
อ๋อ พ่อเขาชื่อมังกะดาวยอ
นี่เป็นลูกพม่าไหมนะ
เออแน่ตั้งใจเอา
และเราอะชื่ออะไรนะคุณสอนราม
ก็เขาชื่อ
ทำไมไม่เปลี่ยนชื่อบ้างชื่อคุณสอนรามทุกวันทุกคืนน่ะ
ไม่เปลี่ยนหรอกชื่อคุณสอนรามดีทุกคนเนี่ย
เล่นกี่คืนก็ชื่อสอนราม
ไม่เอาใครให้เปลี่ยนผมก็ไม่เปลี่ยนหรอกผมชื่อคุณสอนรามดีแล้ว
แล้วรู้ได้ไงว่าชื่อสอนรามนี่ดี
ถ้าชื่อสอนรามไม่ดีจริงผมจะมาเกาะกินอยู่อย่างนี้เหรอ
คนหรือหมัดมาเกาะ
เนี่ยหัวหน้าก็พูดไปถ้าผมเป็นหมัดหัวหน้าเป็นอะไรล่ะทีเนี้ย
เป็นอะไร
เป็นหมา
โอ้ รู้แล้วอ่ะเอาไหมเนี่ย
ไม่เอา
กูเอาเอง
วันนี้ตั้งใจไว้แล้วจะลงไปหาเสด็จพี่สุภสิทธิ์เดี๋ยวเราสอนสิงห์จะไปสอนเพลงดาบเพลงทวนด้วยตัวเองและถ้าหากว่าวันนี้นะเสด็จพี่สุภสิทธิ์ไม่ยอมทำตามคำสั่งไม่ยอมซ้อมเพลงดาบเพลงทวนจะต้องได้เห็นดีกันอย่างแน่นอน
กูเอาเอง พระเจ้าค่ะ
ไปจัดการให้เปียกมาด้วยนะ
มันเอาไปแล้วอะ